โอเคนะคะ เดี๋ยว พอเรามาในคราวหลังนะคะ อาจารย์จะมาหาศิลาจารึกนะคะ ตามแต่ละพื้นที่ต่างๆของปราสาทว่าแต่ละปราสาทนั้นมีศิลาจารึกตั้งอยู่ที่ใดบ้างนะคะ หรืออาจจะไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ อาจารย์จะ นำเสนอใน เรื่องของ ศิลาจารึกนะคะ ว่ามี การกล่าวอย่างไรนะคะ มีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็ภายในจารึกนั้นได้กล่าวถึงอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมองเห็นในรูปแบบต่างๆของ ในยุคนั้นสมัยนั้นว่ามีการถวายข้าทาสถวายบริวารนะคะ แล้วก็มีการ บูชา มีการถวายเครื่องบูชาในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนถึง ระบบโครงสร้างทางสังคม บทบาทอิทธิพลในยุคนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เป็นอย่างไร เพราะว่าในโบราณสถานในศาสนสถานเนี่ยก็ยังมีการ ให้ทาสนะคะ เพื่อมาประจำอยู่ในศาสนสถาน ถ้าถูกกันซื้อตัวมาหรือ มีผู้คนเนี่ย นะคะ ผู้ที่มีอำนาจที่เป็นเจ้าของมนุษย์น่ะ สมัยนั้นก็คือมนุษย์น่ะซื้อขายกันได้ เรียกว่าทาสเนาะ แล้วก็เป็นผู้รับใช้ ทาสก็คือผู้รับใช้ผู้สวามิภักดิ์ ต้องมีเจ้านายก็คือจะได้ อยู่กับเจ้านาย นะคะ แล้วก็ ต้องรับใช้เจ้านายนะคะ ดังนั้น กลุ่มเหล่านี้เองที่ได้เข้ามา มาอยู่ เพื่อดูแลปราสาทนะคะ ถูกการ ถวายมาจากพระมหากษัตริย์ อาจจะปราสาทนี้อาจจะถวายทาสมากี่คนกี่คน เพื่อให้จัดเครื่องบูชาทำความสะอาด แล้วก็รับใช้นะคะเหล่าพราหมณาจารย์ต่างๆที่อยู่ใน ปราสาทนั้นจนวันตายนะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการโยกย้ายต่างๆในลักษณะอย่างนั้น อันนี้ก็จะเป็นกรณีหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็น ถึงระบบโครงสร้างใน ยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ ที่เป็น แปดร้อย ปี เก้าร้อย ปี หรือพันปีมาแล้ว ในระบบนี้ว่ามนุษย์ก็ยังถูก การ ถูกการ มอบให้เพื่อให้ไปดูแลนู่นนี่นั่น ฉะนั้นในยุคของสมัยอยุธยาหรืออะไรเนี่ยก็ยังมีทาสมีอะไรที่ รับใช้อยู่ แม้แต่ในยุคของสมัยรัชกาลที่ห้าเราเอง ใกล้ๆไม่กี่ร้อยปีนี่เองก็ยังมีนะคะ ดังนั้นเมื่อเมื่อพันปี แปดร้อย เก้าร้อย ปีมันมีอยู่แล้ว ตามยุคตามสมัยเนาะ มันมีอยู่แล้วแบบนั้นนะคะ จนมาเป็นทุกวันนี้ก็คือ ทุกคนก็เกิดอยู่ภายใต้การปกครองของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งมีสิทธิ์และ ความชอบธรรมต่างๆเกิดขึ้น นะคะ